สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหล็กชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ เหล็กที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี่นะครับนี่ครับ ที่เขาเรียกกันว่าเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะเขาบอกว่าเหล็กแบบนี้เป็นเหล็ก ไม่มีสนิมนะ ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ แต่สภาพมันก็ เก่าแล้วนะครับ กับเหล็กธรรมดาแบบนี้นะครับ เหล็กกัลวาไนซ์คืออะไรครับ ก็คือเหล็กธรรมดานี่ครับ ที่เขาเอาไปชุบกับ สังกะสีนะครับ หรือว่าซิงค์นั่นเองนะครับ โดยกระบวนการผลิตเขาก็แล้วแต่โรงงานครับเขาจะชุบร้อนหรือว่าชุบด้วยกระแสไฟฟ้าก็แล้วแต่ อันนี้คือกระบวนการผลิตของเขานะครับ ก็แล้วแต่โรงงานครับ แล้วแต่ราคาด้วยนะครับ ถ้าถามว่าเหล็กแบบนี้มันดียังไงครับ ก็มันง่ายไม่ต้องทาสีนะครับ ซื้อมาใหม่ๆ แต่ว่า ราคามันก็จะสูงกว่าเหล็กชนิดนี้อยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเราไปซื้อมา แต่ว่าเหล็กแบบนี้มันต้องเอามาทาสี ก่อนใช้งานนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นสนิมได้นะครับ ถ้ามันโดนความชื้นหรือว่าโดนน้ำ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันทำให้มันเป็นสนิมได้นะครับ นี่ก็คือเหล็ก ตัวอย่างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ที่ตัดแล้ว นี่ข้างในมันก็จะเป็นเหล็กนะครับ โอกาสที่มันจะเป็นสนิมได้มันก็มีนะครับ ถ้าเราไปตัดหรือว่าไปเชื่อม กับชิ้นงานนะครับ แล้วมัน แล้วรอยเชื่อมรอยตัดนี่มันไม่ได้ทาสีนะครับ สุดท้ายมันก็ต้องทาสีเหมือนเดิมนะครับ เหล็กชนิดนี้ เท่าที่ผมรู้มานะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาดูเหล็ก กัลวาไนซ์ที่มันเป็นสนิมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ที่มันเป็นสนิมนี่ครับ เพราะว่ามันโดนกัดกร่อน จนทำให้ชั้นนอกของเหล็กนะครับ ที่มันเคลือบ ที่คือเรียกว่าเขาชุบมานะครับ ชุบซิงค์มา หรือว่าสังกะสีนะครับ มันหลุดล่อนออกไป แบบนี้ มันก็จะเป็น รอยแบบนี้นะครับ เป็นสนิม ก็เกิดสนิมขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเหล็กที่ ไม่ได้ใช้งานนานนะครับ ผมเอาไปวางไว้บนดินนะครับ แล้วมันก็โดนกัดกร่อน ไปประมาณนี้นะครับ ถ้าเหล็กเราไม่ได้ใช้นานๆมันก็จะเป็นแบบนี้ครับโดนกัดกร่อนแล้วก็เป็นสนิมได้นะครับ เหล็กกัลวาไนซ์นี่ครับ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้นะครับ เราก็เอามาใช้งานต่อได้นะครับแค่ ทาสีเข้าไปนะครับ นี่ก็คือเหล็กสภาพเก่า เผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับผมก็ เอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ว่าเหล็กชนิดนี้มันเป็นสนิมได้ไหมมันก็เป็นได้นะครับ ถ้ามันโดนกัดกร่อนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ